ย่อหน้าถัดไปนะครับ บอกว่า อืมไอ้ระบบแบบที่เป็น flooded shell อะนะครับ flooded shell and tube type เนี่ยนะ เอ่อมีภาพตัดขวางอันหนึ่งนะครับ แสดงอยู่ในรูปที่ เจ็ดจุดสาม เนาะเดี๋ยวไปดู เจ็ดจุดสาม นิดนึงก่อน นี่ เจ็ดจุดสาม เอ่อเป็น shell and tube นะครับ เป็นแบบ flooded type นะครับ เอ่อมีของไหลที่เราต้องการทำให้เย็นลงใช่ไหม วิ่งผ่านท่อเนาะ ไปที่ เอ่ออีกด้านหนึ่งของ shell นะแล้วมันก็จะวิ่งผ่านท่อนี้กลับมานี่เนาะ ส่วนสารทำความเย็นก็ท่วมอยู่ใน shell นะ ท่วมอยู่ใน shell นี้นะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ งั้นสารทำความเย็นก็จะวิ่งเข้าวิ่งออก อันนี้อยู่ใน shell นะครับ ส่วนสารที่เราต้องการทำให้มันเย็นลงก็จะวิ่งอยู่ในท่อนี่ครับ วิ่งไป ด้านล่างก็เป็นขาไปทางซ้ายไปขวาเนาะ ส่วน section ด้านบนก็จะวิ่งจากขวามาซ้ายเนาะ แล้วก็ย่อหน้าที่แล้วที่เขาบอกว่ามันจะเว้นช่องว่างตรงนี้ไว้นิดนึงก็คือ เพื่อที่เวลา ก๊าซมันวิ่งออกเนี่ยมันจะได้ไม่พาหยดของเหลว ของน้ำยาเนี่ยออกไปด้วยนะครับ อ่ะเราเห็นรูปภาพแล้วเนอะลองไปดูว่า เขาอธิบายว่าไง เขาบอกว่าเนี่ยภาพตัดภาพตัดขวางนะครับ ของ shell and คอยล์เย็นแบบ shell and tube ที่เป็นแบบ น้ำยาท่วมผิวแลกเปลี่ยนความร้อนนี่นะแสดงในรูปที่ เจ็ดจุดสาม ความเร็วของของไหลในท่อนี่นะควรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรต่อวินาทีหรือว่ามากกว่านั้นนะครับ เพื่อที่จะให้เกิด turbulence ภายในเนาะจะได้ถ่ายเทความร้อนได้ดี ส่วนฝาปิดนะครับ เอ่อไอตัว baffle ด้านด้านฝาปิดนะครับด้าน ด้านด้านด้านปลายเนี่ย ก็จะ เป็นตัวบังคับ ให้ของไหลเนี่ยมันไหลผ่าน จะกี่ pass หรือว่าจะไหลผ่านกี่กลับก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ว่า เขาจะออกแบบ shell and tube ให้มัน ไหลเวียนแบบกี่กลับเนาะอาจจะเป็นสองกลับสี่กลับอะไรแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยก็อยู่ที่ตัว เอ่ออยู่ที่ เอ่อการออกแบบว่าจะเอา baffle ไปขวางไว้ยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกับ คอนเดนเซอร์หรือว่าคอยล์ร้อนที่เป็น shell and tube เหมือนกัน อย่างในรูปด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแค่สองกลับนะก็คือไปแล้วกลับอย่างเงี้ยจบนะครับ แต่บางทีถ้าเกิดเรามี baffle ขวาง แบบขวางหลายหลายล็อกอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปแล้ววิ่งกลับอย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่ว่าเราออกแบบให้มันมี baffle เพื่อจะให้มันวิ่งกี่เที่ยวนะกี่กลับ